เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมาย ผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรม ส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเล สังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง
สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ช่องสามอาชีพเพื่อมนุษยชาตินะครับผม วันนี้เรามากันที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะครับ มาดูโคกหนองนาของน้องยุ้ยหกไร่นะครับเขาเริ่มต้นขุดอะไรยังไง เดี๋ยวมาคุยกับน้องยุ้ยกับคุณแม่ครับผม คุณแม่สวัสดีครับ น้องยุ้ยสวัสดีครับ ดีใจมากเลยนะครับ ได้เห็นแต่ในภาพ อันนี้เราจะเริ่มต้นจากคุณแม่หรือคุณลูกก่อนดี
คุณลูกเลย
คุณลูกก่อนแล้วกันเนาะว่ายังไงถึงได้เปลี่ยนที่นาหกไร่ให้เป็นโคกหนองนาครับ
อันแรกน่าจะเป็นที่บ้าน คือแม่ปลูกต้นไม้ไว้ประมาณสิบปีแล้วอะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่ามันเย็นมากมากกว่าแอร์ที่เราเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วมันก็ได้ความสดชื่น ก็เลยรู้สึกว่าถ้าในประเทศเรามีพื้นที่ที่แบบปลูกต้นไม้เยอะๆเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะดีกับโลกใบนี้มากกว่าเราจะไปพูดว่าโลกมันร้อนโลกมันร้อน มันก็น่าจะเริ่มต้นจากตัวเราเองค่ะ
อืมแล้วคุยกับแม่หรือยังไงว่าที่ตรงนี้หนูจะขุดอะไรอย่างนี้
ขอที่แม่ ความจริงหนูไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง อันนี้เป็นที่ดินของแม่
ครับ
ก็เลยบอกว่ามีที่แบ่งให้ไหม <laughs> โชคดีกว่าคนอื่นที่แม่แบบใจอ่อนให้ว่าอ่ะอย่างน้อยก็มีพื้นที่แล้วก็เลยขอ
เออ อือฮะ
ปลูกป่าเพิ่มค่ะ
อ๋อแล้วขอว่าหนูจะขุดโคกหนองนาอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าโชคดีที่แม่ติดตามรายการพี่เปียกเป็นประจำอยู่แล้วไงคะ
อ๋อ
เวลาพูดก็จะง่ายหน่อย แต่ยากตรงที่ว่ายุ้ยเป็นผู้หญิงคนเดียวตัวเล็กๆอ่ะจะทำไหวไหม
อืม
คือตอนแรกพื้นที่ตรงเนี้ยหกไร่
อือฮึ
ตอนแรกแม่จะให้ทำแค่สามไร่ แล้วแล้วแบบ คือยุ้ยคิดว่าถ้าเราจะเหนื่อยอ่ะ
อือฮึ
ขอเหนื่อยทีเดียวไปเลยดีกว่า
อ๋อ
ก็ออดอ้อนกันสักพักหนึ่งกว่าจะยอมให้ทำทั้งหมดหกไร่
อ๋ออ่าทางคุณแม่ล่ะฮะคิดอะไรยังไงครับผม
อ๋อ คือแบบที่เขาพูดอะค่ะ คือว่าเขาก็ตัวน้อยนึงกลัวเขาไม่ไหว
อ๋อ
แต่เรื่องการทำลักษณะนี้แม่ชอบอยู่แล้วเพียงแต่ห่วงเขาว่าเออจะไหวไหม
ครับ
แล้วพ่อกับแม่ก็คือ กลัวจะว่าสนับสนุนเขาไม่ได้เท่าที่ควร ช่วยเขาไม่ได้เท่าที่ควร
อืม
ก็เป็นห่วงลักษณะนี้มากกว่าค่ะ
จะให้เขาทำแค่สามไร่ก่อน
จ้ะ
ถ้าหกไร่กลัวจะตัวเล็กๆทำไม่ไหว
อ่าติงติงนิดหน่อย ติงนิดหน่อย
อ๋อ แต่เรื่องการขุดนี่แม่ไม่ว่า
แต่ ไม่ว่า
เออ ถ้าถามแม่เป็นแฟนคลับ YouTube ที่ผมทำด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ ก็เลยได้เห็นว่าแปลงอื่นๆทำกัน ขุดกันเยอะไปหมด
คือก่อนที่จะเป็นแฟนคลับคุณเปียกเนี่ย โดยส่วนตัวก็สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม
ว่าวิถีทางเนี้ยมันน่าจะทำให้ โลกเราเนี่ยเพื่อน ร่วมโลกของเราเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ
เราสนใจทางนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
พอยิ่งมาดูรายการเนี่ย เออ มันยิ่งตอกย้ำความเป็นไปได้มากขึ้นไงคะ
อ๋อ ก็ดูทุกคลิปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
จำได้หมดทุกที่
<laughs>
อะไรด็อกเตอร์เสกสรรก็ดู
ค่ะ
ที่เขาขอคุณแม่อยู่สามปีอะนะ
สามปีต้องพาไปหาอาจารย์สังคมอ่ะ <laughs>
อ๋อ งั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้แม่ก็เหมือนกับรับรู้อยู่ในโสตประสาทตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ พอพอน้องยุ้ยมาขอนี่ก็ห่วงแค่ว่าหนูจะทำไหวหรือเปล่า
จะทำไหวหรือเปล่า
อืม
คือเพราะ เพราะว่า เขาตัวน้อยๆขนาดเนี้ยอืม
อืม
นั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ส่วนน้องยุ้ยนี่ก็ดูบ้างใช่ไหม YouTube
ดูคือดู YouTube บ้างดูก็ดูรายการพี่เปียกแต่ว่าไม่ได้แบบเหมือนเป็นเหมือนวัยรุ่นทั่วไปเลยค่ะ
อ่า
คือเรียนจบก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพ <laughs> ก็ใช้ชีวิตแบบสาวกรุงเทพเลย
อ่า
แล้วก็
ครับ
จะพูดว่าจะบอกว่าจุดที่หักเหอ่ะก็คือคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็ง
อืม
แล้วก็มันต้องมีสักวันหนึ่งที่เราต้องกลับมาดูแลเขาเนาะ
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเราอ่ะจะทำอะไรที่เราสามารถเป็นอิสระคืออิสระหมายความว่าละถ้าแม่ป่วยกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เราจะดูแลแม่ได้
อืม
ก็เลยแบบกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ เหมือนน่าจะเป็นคนที่ชอบต้นไม้อยู่แล้วแต่เราไม่รู้ตัวแล้วก็พอ มาเห็นสิ่งที่แม่ทำที่ปลูกอยู่ที่บ้านกับ ได้ศึกษา YouTube ของพี่เปียกก็เลยแบบว่านี่แหละความยั่งยืนที่จะทำให้เราอยู่ได้ค่ะ
ครับ อืม แล้วปัจจุบันตัดสินใจลาออกจากงานได้กี่ปีแล้ว
ประมาณปีครึ่งค่ะ
ทำไมถึงต้องลาออก
เพราะว่าถ้า อยู่กรุงเทพเนี่ยเราจะมีเวลาทำงานได้หมายถึงว่าถ้ามาทำสวนเราก็จะทำได้สองวันใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ว ผนวกกับที่บ้านอ่ะ พ่อแม่ไม่ได้เป็นเกษตรกรเลยคืออันเนี้ยคือทำแบบ
อืม
แบบลงมือลุยกันใหม่เองทั้งสามคนทีนี้ถ้าเรามีเวลาแค่สองวันอ่ะยุ้ยว่าวันหนึ่งที่
อืม
มันวันที่เราต้องการเวลาจริงๆอ่ะ
ครับ
มันจะไม่เพียงพอก็เลยตอนนี้ก็มาแพ้พิงอยู่กับพ่อแม่ก็ยังได้อยู่
<laughs>
<laughs>
แต่ก็ทำไปด้วยกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีคุณพ่อคุณแม่ ช่วยสองแรง
ค่ะ
โอ้ลักษณะเหมือนของครูปาเลย
ค่ะ
แต่ของน้องยุ้ยนี่เต็มตัวแล้วเกษตรกรร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โหนี่มั่นใจมากเลยนะเนี่ย
คง
ก็ คือจะบอกว่าเราต้องหนูเชื่อพ่อ
อืม
หนูคิดว่าสิ่งที่พ่อบอกเราอะคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งที่ยุ้ยเห็นอะถ้าวันเนี้ยยุ้ยไม่ทำตามสิ่งที่พ่อบอก
อืม
แล้วต่อไปใครจะทำตามสิ่งที่พ่อบอก
อืม
ส่วนหนึ่งเราอยากให้เราเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มมาจากตัวเราว่า แบบที่พ่อบอกที่ทุกคนบอกว่าพ่อเป็นพระราชาพ่อก็พูดได้ว่ามันจะไม่ยั่งยืนอ่ะ
อืม
เราอยากทำให้เห็นว่าเนี่ยยุ้ยก็เริ่มจากนอกจากงบขุดที่แล้วนะคะ
อืม
คือยุ้ยก็ไม่ได้มีแบบรายได้มาก คือยุ้ยอยากทำให้เห็นเลยว่าพื้นที่เนี้ยมันก็เริ่มทำจำวิถีคนจนจริงๆที่มันไม่ได้มีเงินมา
อืม
support มาก
ครับ
แล้วมันก็จะอยู่ได้
อืมโอ้ฟังแล้วขนลุกเลยเนาะต้องมีวัยรุ่นมาสืบสานของในหลวงเนาะแม่
ค่ะ จะได้ไปได้เร็วๆแรงๆ
อ่าฮะ
เพราะว่าคนที่สูงอายุเขาอาจจะมีประสบการณ์จริงแต่
ครับ
พลังเนี่ยก็หรือการสื่อสารเนี่ยก็จะสู้รุ่นๆเขาไม่ได้
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับฮะ
อืม
อันนี้การขุดต่างๆการออกแบบยุ้ยเล่าให้ฟังหน่อยครับผมเริ่มต้นอะไรหลักคิดอะไรมีใครมาช่วยยังไงฮะ
คือตอนแรกอ่ะเราไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เขาขุดในไลน์ใช่ไหมคะว่าเนี่ยเป็นผลงานของอาจารย์บุญล้อมขุดสวยมาก แล้วผนวกกับที่บ้านเราอ่ะเคยขุดแบบเป็นสี่เหลี่ยมที่มันเป็นบล็อกมาตรฐาน
อือฮึ
แล้วมันมีปัญหาเรื่องน้ำเน่า
ครับ
น้ำไม่พอตลิ่งพัง คือเราโชคดีที่เราเคยมีแปลงทดลองไปแล้ว
อือฮึ
พอทีนี้เราเห็นรูปแบบที่อาจารย์บุญล้อมขุดกับผนวกกับช่วงหลังๆที่
ครับ
ช่วงที่ออกมายุ้ยไม่ได้ทำเกษตรเลย แต่ยุ้ยหาความรู้เกี่ยวกับเกษตรมาตลอด
อืม
ก่อนที่จะทำจริงของเราอะค่ะ ก็เลยค้นพบว่าความจริงอะเราไม่เคยสนใจธรรมชาติในแบบที่ธรรมชาติเป็น
ครับ
คือเราพยายามปั้นแต่งในแบบที่เราอยากให้เป็น
อือฮึ
ทีนี้พอของอาจารย์บุญล้อมเนี่ยเขาเรียนแบบธรรมชาติมากที่สุดอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็เลยติดต่ออาจารย์ไป ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักอาจารย์บุญล้อมเลยนะคะ แล้วเป็นความโชคดีที่แบบทุกคนอิจฉามาก คือหนูติดต่อไปไม่ถึงเจ็ดวันอาจารย์มาดูพื้นที่ให้
อ่า
แล้วรอคิวอาจารย์ ถ้าถ้าจะขุดจริงๆตอนแรกอาจารย์ให้คิวตอนเดือนกรกฎาด้วย
ครับ
ซึ่งไม่ถึงเดือน แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องเราจัดการเรื่องการวัดพื้นที่อะไรให้เสร็จ
อือฮึ
เพื่อที่จะได้ไม่มีพื้นปัญหากับพื้นที่ใกล้เคียง แล้วก็อาจารย์ก็เลยมาขุดให้เราวันที่สิบตุลา
อืมก็ใช้เวลาขุดประมาณกี่วัน
แปด แปดวันครึ่งค่ะ
แปดวันครึ่งนี่หมายถึงว่าอาจารย์บุญล้อมเอาแมคโครมาด้วยหรือไม่
ใช่ค่ะ เป็นทีมของอาจารย์ค่ะคนที่ขุด
อ๋อ
present ให้เขาหน่อยเนาะพี่น้อย
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือแบบว่า คือพี่น้อยเนี่ยเขาเก่งเรื่องทำโค้งเว้า
ครับ
แล้วผนวกกับหนูอ่ะ หนูบอกเขาว่าพื้นที่ปลูกต้นไม้อ่ะ ไม่ไม่ต้องเยอะก็ได้ คือบางคนอ่ะกลัวว่าการขุดโค้งเว้าแล้ว แล้วจะเสียพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ใช่ป่ะคะ
อืม
ยุ้ยอะบอกพี่น้อยว่ายุ้ยอะชอบความโค้งยุ้ยชอบน้ำ
ครับ
เพราะว่าเรามองว่าการอยู่ในพื้นที่อะมันไม่ใช่แค่อาหาร
อืม
ที่เรากินเข้าไปในร่างกายแต่ว่ามันคืออาหารใจด้วย
ครับ
พอเราเห็นมิติของความโค้งจิตใจหรืออะไรเงี้ยหนูว่ามันเป็นความพลิ้วไหว
อืม
เกษตรมันก็คือธรรมชาติคือธรรมะ
อืม
มันก็ไปด้วยกัน
และอาจารย์บุญล้อมมาออกแบบนี่ เขียนในกระดาษและน้องยุ้ยก็มาช่วยเสริมกัน ร่วมกันกับเจ้าของแปลง
ก็ ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์จะถามว่าปลายทางสุดเนี่ยสิ่งที่เราต้องการหรือคาดหวังอะคืออะไร
อ่าฮะ
คือตอนนั้นอะเรายังไม่พื้นที่เนี้ย แนวคิดยุ้ยเป็นหลักอะยุ้ยยังไม่ได้มองเรื่องการหาเงินแต่มองว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นความสบายใจที่อยากให้ทุกคนอะมาอยู่ที่พื้นที่เราเหมือนแบบว่าถ้าคนกรุงเทพที่อยากเจอป่าหรือพื้นที่พักผ่อนใกล้เคียง
ครับ ครับ
ก็ให้มาที่บ้านเราคือเราอาจจะไม่ได้มีรีสอร์ทหรืออะไรเงี้ยค่ะก็มากางเต็นท์มาอยู่ด้วยกันมาเรียนรู้วิถีธรรมชาติหรือสำหรับคนกรุงเทพที่มีแนวคิดว่าอยากไปทำโคกหนองนาอยากลองใช้ชีวิตเป็นเกษตรยุ้ยยินดีให้มาทดลองทำด้วยกันที่พื้นที่
อือฮึ ครับ อืม
แล้วถ้าได้ผลผลิตก็แบ่งกันไปกินคือยุ้ยมองว่า
อืม
เราเป็นคนส่วนหนึ่งที่โชคดีเนาะที่เรามีที่ดินมรดกของแม่
ครับ
ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องตั้งตั้งต้นใหม่หมดมันก็จะลำบาก
อืม
ก็บอกอาจารย์ว่า หนูน่าจะมีอาคารเรียนรู้เราไม่ได้มองเรื่องการปลูกบ้าน
อ่าฮะ
ว่าสักจุดหนึ่ง
ครับ
ก็จะเป็นบริเวณโคกบริเวณนู้นนะคะ
อ่าฮะ
แค่นั้นแล้วส่วนอื่นๆน่ะเราเน้นเรื่องการอบรมกับให้ความรู้มากกว่าในแนวคิดยุ้ยอะ
อ๋อ
อาจารย์ก็เลย ออกแบบให้โคกอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วก็ ให้มีน้ำล้อมรอบเพราะว่า
ครับ
ยุ้ยเป็นผู้หญิงสมมุติว่าอนาคตยุ้ยมีบ้านอยู่ที่นี่จริงอ่ะการมีน้ำล้อมรอบก็จะเป็นตัว ป้องกันคนที่จะเข้ามาหาเราได้ส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็สมมุติว่านาข้างเคียงเนี่ยเขาเผาตอฟาง
ครับ
น้ำก็จะเป็นตัวกันไม่ให้ ต้นไม้เราได้รับความเสียหายค่ะ
อืมแล้วเราก็จะเห็นว่าแปลงโดยรอบจะมีคลองไส้ไก่ นะครับแล้วก็มีหลุมขนมครกเป็นจุด
ใช่ ค่ะ
ก็ลึกประมาณเท่าไหร่หลุมขนมครกฮะ
สองเมตรแล้วก็เมตรห้าสิบนะคะตรงคลองไส้ไก่แต่ตรงหนองที่อยู่ตรงทิศเหนือตรงนั้นอะลึกสุด
อ่าฮะ
สี่เมตรครึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็มีหนองข้างหลังเนี่ยค่ะที่อยู่ตรงสะพาน
ครับ ครับ
อันเนี้ยถ้าเกิดจะคือหมายถึงว่าเป็นทางน้ำเข้าน้ำออกถ้าเราจะเชื่อมกับพื้นที่ข้างนอกใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ตรงนี้ลึกประมาณสามเมตรครึ่ง
อืม
ต่อไปเราจะทำผักตบเพราะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถพึ่งน้ำในพื้นที่ได้เต็มที่เป็นตัวกรองสารพิษจากข้างนอก
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าวันหนึ่งที่อยู่ตัวแล้วเราจะรับแต่น้ำฝน
อืม ในพื้นที่นาหกไร่ถ้านับจำนวนเป็นน้ำเป็นโคกเป็นนาสักเท่าไหร่ คำนวณดูไหม
ได้คำนวณน้ำประมาณหนึ่งไร่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็นาประมาณหนึ่งไร่ ส่วนตัวนาเนี่ยคืออาจารย์จะพูดว่า สัดส่วนที่ ที่ในหลวงกำหนดอะค่ะมันต้องปรับตามคนที่อยู่ด้วยว่าเราชอบ
ครับ อืม
ทำกิจกรรมไหนบ้าง
ครับ
ขนาดไหนแล้วก็ความไหวของยุ้ยด้วยอย่างยุ้ยทำแค่หนึ่งไร่เพราะว่ายุ้ยคำนวณมาแล้วว่าบ้านยุ้ยอยู่สามคนใช่ไหมคะ
อือฮึ
ข้าวหนึ่งไร่จะพอเรากินทั้งปีแหละ
ครับ นั้นที่เราเห็นมุมสูงเนี่ยก็จะมีฟางรอยรอบเนี่ยคือเป็นพื้นที่โคก
ใช่ค่ะ
พื้นที่โคกก็จะเยอะหน่อย
ใช่ค่ะพื้นที่โคกกับถนนเพราะว่าท้ายที่สุดถ้าเรามาอยู่การสัญจรถนนสมมุติว่าเรามีผลผลิตเนี่ยถนนก็เป็นเรื่อง
อืม
สำคัญที่จะต้องเข้าถึงเพราะว่า เราคงเข็นรถเข็นทำงานทุกวันไม่ไหว
อ่าก็เลยต้องเปิดพื้นที่ที่เป็นถนนหนทางรายรอบพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้แปลงใหม่ๆที่จะขุดต้องคำนวณเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ใช่คือที่คือจะบอกว่าทุกอย่างที่แก้ไขจากที่เนี่ยคือพื้นที่บ้านเราอ่ะขุดแล้วแต่เราไม่ได้ทำถนนเวลายกกล้วยสามเครือก็คือหนูต้องยกเดินคนเดียวสามเครือหนูก็เลยเห็นปัญหาว่าอ้าวถนนมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเวลามีผลผลิตจริงๆแล้วมัน
เออ ครับ อืม
ไม่ไหวทำคนเดียวไม่ไหว
นะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ควรคิดไว้คือลานจอดรถ
ใช่ค่ะ
สำหรับเพื่อนหรือว่าคนที่มาอยากมาเรียนรู้
ใช่คือตอนนี้เราต้องบอกว่าเราอาศัยแปลงนาน้องชายไปก่อนเพราะเขาบอกว่าเนี่ยที่ให้พี่ยุ้ยทำเต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวที่จะเก็บค่าที่จอดรถเอา
อ่า แต่ตรงเนี้ยบริเวณด้านหน้าก็น่าจะเป็นที่จอดรถได้ระดับหนึ่ง
ได้ได้
นะฮะ ก็มันจะมีปัญหาแปลงที่ขุดก่อนหน้านี้สักห้าปีสิบปีที่แล้วไม่ได้คำนวณมากมายนักดังนั้นคนที่ทำแปลงใหม่เนี่ยจะเอาแต่ลองถูกอย่างเดียวไม่ต้องลองผิด
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ
ก็มันเป็นประสบการณ์
เป็นประสบการณ์นี่เดี๋ยวให้น้องยุ้ยไปแนะนำตรงการขุดคลองนี้หน่อยตรงเบอร์มันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
คุณแม่จะเชิญมาด้วยนะฮะ อันนี้ลักษณะของการมีตะพักการมีชานบ่ออ่ะยุ้ยแนะนำหน่อยครับ
อันนี้ก็คือตรงชานบ่อเนี่ยจะเป็นพื้นที่นาเดิมค่ะเพราะว่าถ้าการทำตาพักแล้วเราใช้ดินถมใหม่ใช่ไหมคะน้ำจะถูกเสาะดินถมใหม่แล้วมันก็จะพังง่าย
อ๋อ
ทีนี้พอเรามีตาพักเนี่ย เวลา ผลผลิตคือมันป้องกันดินสไลด์การพังของรูปดินที่เราขุดเป็นรูปโค้งเว้าด้วยค่ะ
ครับ
แล้วเรื่องของการโค้งเว้าของพื้นที่ใช่ไหมคะเวลาน้ำเนี่ยถ้าเราขุดเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยการระเหยเนี่ยของน้ำต่อวันเนี่ยจะมีมากกว่าการขุดเป็นรูปโค้งเว้า
ครับ
ตามหลักฟิสิกส์เลยนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็อันเนี้ยเวลาน้ำเนี่ยน้ำนี่เราจะวนรอบพื้นที่เราป้องกันน้ำเสียไว้แล้วน้ำมันจะหมุนเวียนได้โดยอัตโนมัติแล้วเวลาน้ำอนุภาคของน้ำไปปะทะกับขอบบ่อที่เป็นความโค้งอะค่ะ
ครับ
มันทำให้เหมือนแบบน้ำมันมีชีวิตตลอดเวลามันจะไม่เกิดการเน่าเสีย
อืม อืม
เราจึงจำเป็นว่าทำไมต้องเราต้องทำโค้ง
ครับ
เพราะว่าเวลาที่ที่บ้านทำเป็น คลองตรงๆแล้วเราบอกว่าเราไม่ได้เอาน้ำจากแปลงข้างนอกเข้ามาใช่ป่ะคะ
ครับ
มันมีช่วงที่น้ำเน่า
อ๋อ
ทั้งๆที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะที่บ้านคือ
ครับ
ตั้งแต่ทำสวนมะม่วงมาเป็นยี่สิบปีก็ไม่เคยใช้สารเคมีแต่มันเกิดปัญหานี้เพราะว่าน้ำมันไม่ได้ไหลเวียน
อืม อืม
ที่นี่ก็คือจะเป็นที่ที่ เราแก้ไว้ทุกอย่าง
อ๋อ งั้นไอตัวที่เป็นชานบ่อที่เห็นตรงนี้นะฮะจะเป็นผืนนาเดิมดินก็แน่นอยู่แล้วตามผืนนาเก่าแก่
ใช่
นะฮะส่วนที่เป็นคันขึ้นมายกเนี่ยคือเป็นดินจากในร่องขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ ในระยะสองเดือนตอนนี้ก็เริ่มทยอยปลูกพืชไปแล้วนะครับ อ๋อ
หลักๆอันแรกที่เราปลูกคือเราเราอยากสร้างป่า
ครับ
ต้นไม้ป่าก็น่าจะมามีประมาณสี่สี่ร้อยต้นแล้วค่ะ
อืม แต่ผมฟางนี่หมดแล้วนะฮะ
คมฟางหมดแล้ว
ครับ และตอนขุดใหม่ๆยุ้ยเล่าให้ฟังหน่อยมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยียนหรือว่าคนผ่านไปผ่านมาเขาเป็นไงบ้าง
หนูจะบอกว่าหนูตอนขุดอ่ะหนูอยู่แค่สองวัน แต่ว่าแม่เป็นคนที่อยู่ตลอดอยากให้แม่เล่า
อ่า เหรอคุณแม่เป็นไงบ้างฮะ
อ๋อ ก็จะมีคนมาดูกันเยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีญาติบ้างก็บอกโอ้ขุดแบบนี้แล้วจะถมไหวยังไงไหว ก็ขำๆก็บอกเขาว่าเอ้ยยังขุดไม่เสร็จเลยยังจะถมแล้วเหรอ
อืม
<laughs> แต่แต่ก็ไม่ได้เครียดอะไรนะคะเพราะเราเข้าใจเขา
อ่า เข้าใจเขา
อ่าแต่เราเดินมาทางสายนี้แล้วเราก็ ไม่อะไรไงคะ
อ่า
อืมก็เพราะเรารู้ว่าเราจะทำอะไร
คือเขานึกว่าขุดแล้วจะถมเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> คือต่อไปแบบเหมือนเราทำไม่สำเร็จอะไรประมาณเนี้ยจะถมไหวเหรอจะกลับไปทำนาเหมือนเดิมจะให้ที่เหมือนเดิมเนี้ยจะถมไหวเหรอ
อ๋อ อ๋อ
อะไรเงี้ยเราก็ขำๆเขา
อ๋อ ก็โดยรวมงบประมาณแสนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แสนหนึ่งใช้เวลาประมาณแปดวัน
ค่ะ
นะครับ ระยะเวลาสองเดือนตอนนี้ก็เห็นภาพอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้แหละ อ่าอันนี้ยุ้ยพาไปดูต้นไม้หน่อย
ได้ค่ะ
ตอนนี้
จะบอกว่าที่อันนี้ถ้าเขาจะจับหนูอะแรงงานเกินหกสิบขึ้นนะคะอายุที่มาช่วยกันทำ
เหรอ ก็มีคุณพ่อกับแม่ใช่ไหม
<laughs> ส่วน จะสส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ที่ทำแบบ
อ๋อ
จริงจังตอนอันนี้มีบางจากมาเอามือครั้งหนึ่งมาช่วยสนับสนุนงบขุดของเรา
อืม ครับ
ครั้งหนึ่งแล้วก็มาช่วยห่มฟางแล้วก็ วัยรุ่นเพื่อนๆก็มานิดหน่อยแต่ว่าเพื่อนแม่เนี่ยจริงจังมากค่ะมาทำเป็นวันๆแล้วเขาก็บอกว่า
อ๋อ
เนี่ยตั้งแต่ทำโคกหนองนา
อืม
เมื่อก่อนแม่จะเดินไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
ตั้งแต่หนูมาสร้างความสบายให้พ่อกับแม่ <laughs> พ่อกับแม่ดูแข็งแรงมาก
เหรอต้องทำงานกลางแดดทุกวัน เห็นแม่บ่นบอกว่าเออแม่พูดบอกว่าอะไรนะเออส่งลูกสองคนเรียนนี่ยังไม่เหนื่อยถ้ามาเป็นอย่างนี้
น้ำเหงื่อไม่ไหล
เอาแล้ว
ไม่ได้เข้าตา
ตกลงมาถูกทางไหมเนี่ย
ถูกทางค่ะ
เอาก็เป็นข้าราชการเกษียณดีอยู่แล้ว
เออ
เออต้องมาลำบากกับลูกอีกแล้ว
ได้เออได้ออกกำลังกายแล้วค่ะแล้วก็ไม่รู้สิคะคือเหนื่อยแต่มันสบายใจอ่ะ
นะฮะ อ่า แล้วขออนุญาตถามคุณแม่ป่วยเป็นไงบ้างตอนนี้ดีขึ้นไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไปไปรักษาครบห้าปีที่หมอนัด
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้หมอนัดเป็นระยะแล้ว
อ๋อ
ค่ะปีหนึ่งไปหนึ่งครั้ง
ครับก็ดีขึ้น
ค่ะ
อุ้ยพี่หนูจะเล่าอันนี้อยากบอก
อ่า
ตอนแรกที่มาทำใช่ไหมคะยุ้ยจะเก็บเมล็ดพันธุ์มาเพาะเอง
ครับ
แม่เนี่ยเขาจะมีอาการหน้ามืด
อือฮึ
วูบอยู่ หนูก็ปลูกทองอุไรแบบเพาะเมล็ดทองอุไรไว้เขาก็จะบอกว่าแม่จะปลูกทีละห้าต้นยุ้ยต้องมา
ครับ
ไม่ชอบให้ถ่ายรูปด้วยนะแบบทำไมเราต้องโพสต์
ครับ
หนูก็บอกว่าจะได้เก็บไว้ไงเวลาแบบทองอุไรออกดอกจะได้บอกคนอื่นว่าแม่เป็นคนปลูกไว้
อืม
หลังจากที่แม่พยายามปลูกทองอุไรไว้วันละห้าต้น
ครับ
ปัจจุบันเนี้ยแม่ก็มาปลูกต้นไม้ที่นี่ได้ มารดน้ำต้นไม้ที่ได้ได้คือเหมือนหนูว่าจริงๆธรรมชาติมันบำบัดเราด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาชอบด้วยคือเขาแข็งแรงขึ้นมากแต่แม่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาแข็งแรงขึ้น
อืม อืม สถานการณ์มันบังคับให้แข็งแรง นะฮะเออแม่ก็มาแปลงทุกวัน
ค่ะ
เหมือนแม่ของดรเสกสรรเลยเนี่ย
<laughs> คิดถึงนะ
เนาะ อ่า
แม่ของดรเสกสรรบอกว่าถ้าไม่ได้มาแล้วคิดถึงอะ
เออคิดถึงแปลงเนาะ
คิดถึง
ครับ
ปลูกผักหวานใหญ่เลยแม่แม่ของดรเสกสรรแม่ก็ปลูกนะผักหวานนะแต่แต่เขาเอามาให้เพื่อน
ครับ อ๋อ
ทางเฟซของยุ้ยเขาเอามาให้ ที่รู้จัก
เนี่ยบางไปหลายๆแปลงที่ผมไปเจอมาคือรุ่นแม่รุ่นพ่อเนี่ยบอกว่ามึงต้องรอให้กูตายก่อนนะมึงถึงจะได้ขุดเนี่ย
<laughs>
แต่ยุ้ยนี่โชคดีมากเลยนะเจอแม่มีแม่
อืม
เข้าใจ
ใช่ค่ะที่จริงอ่ะเดิมอ่ะยุ้ยเขาเรียนจุลชีวะ
อ๋อ
ไม่ใช่พฤกษศาสตร์
เดิมเดิมเริ่มแรกแล้วตอนนี้เขาเขาไม่ไหวเขาเครียดมาก
พฤกษศาสตร์ อืม
ก็เอ้ยซิ่วมาเราเอาชีวิตลูกเนาะ
ครับ
ไม่ดันพอเริ่มมาเลือกที่มอเกษตรนี่เขาถามอะไรดี เอาคณะมาให้ดูแม่บอกพฤกษศาสตร์นี่เนี่ยเรามีที่อยู่ที่บ้านเดี๋ยวเราก็มาปลูกผักปลูกอะไรกินก็ไม่รู้สิ
อืม ครับ
ตอนนั้นเราคิดมาอย่างนั้นต้องนานแล้วอ่ะเหมือนลึกๆเรา
อืม
คงมี
ครับ
เส้นทางมาทางนี้เนาะ
อืม
ก็บอกว่าเออเลือกอันนี้แหละ
ครับ
ทั้งทั้งที่คะแนนเขาไปอย่างอื่นก็ได้
อืม
ขอเลือกเป็นอันดับหนึ่งพฤกษศาสตร์แล้วผลที่สุดเขาก็ต้องมาทางเนี้ย
ครับ ก็มาทางที่เรียนมาพอดีมาปลูกต้นไม้นี่เอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่มีอะไรจะพูดถึง เอ่อบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายไหมฮะที่ ที่ยังไม่เข้าใจลูกวัยรุ่นที่จะมาทำโคกหนองนาโมเดลแบบ
โอ้ถ้าเรา
ศาสตร์พระราชาเนี่ย
ถ้าเรามองดูว่าลูกเรา รักสนใจที่จะทำทางนี้จริงๆอ่ะ
อ่าฮะ
พ่อแม่สนับสนุนเขาเถอะค่ะ
ครับ
เขาก็ได้มาอยู่กับเราด้วย
อืม
ได้ดูแลเรา ได้ปลูกต้นไม้ ที่เลี้ยงชีวิต
ครับ
ตัวเอง ให้อากาศกับเพื่อนร่วมโลกอะไรได้อีกเยอะสมควรอนุญาตค่ะเธอค่ะ
<laughs> อันนี้งบแสนหนึ่งที่ขุดนี่เป็นของยุ้ยและของแม่เนี่ย
เขาได้มาจากหลายภาคส่วนค่ะ
อ๋อ
คือ ตรงส่วนแม่เนี่ย เป็นส่วนอื่น
อ๋อ
เขาก็จะได้มาจาก ญาติที่ให้เขาแล้วเขาก็มีเงินเก็บของเขาส่วนหนึ่งด้วย
อ๋อ ส่วนหนึ่งด้วย
ญาติที่นั่นน้องอะไรเงี้ยเขาเห็นพี่ทำเขาก็สนับสนุนอะไรด้วยจ้ะ
ช่วยด้วย อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
ยุ้ยก็เก็บเงินส่วนหนึ่งเนาะที่มาขุดตรงนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆว่า <laughs> ถ้าพูดในความรู้สึกหนูอะหนูไม่ได้เก็บเงินส่วนนี้เพื่อมาทำโคกหนองนาหมายถึงว่าตอนที่หนูออกจากงาน
อืม
คือ ถ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตตัวเองอะตอนที่หนูทำงานที่กรุงเทพอะพี่หนูก็ก้างร่มนะเวลาจะไปกินข้าวตอนกลางวัน <laughs> หนูก็ใส่ต้นสูงนะ
อ่า
คือหนูไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบตากตรำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เดินห้าง
อ่า อ่า อ่า
แต่พอแบบ ง่ายๆเลยอย่างแปลงนาคือยุ้ยอาจจะมีความฝันที่ไม่เหมือนคนอื่นคือยุ้ยอยากปลูกข้าว
อ่า
ยุ้ยต้องมาถอนหญ้าแห้วหมูที่มันเป็นปัญหาในแปลงนาตั้งแต่หกโมงเช้ายันสิบโมงอะ
ครับ อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตที่เราต้องการล่มที่เราเคยกลัวดำอะมันหายไปอะ
อืม อืม
มันมันมันไม่เหมือนเดิมมันมีความสุขนี่คือแบบ ตั้งแต่หนูมาทำอยู่ที่ปั้นเก้านี่คือหนูดำไปเยอะมาก
แล้วคิดถึงชีวิตสมัยไปเที่ยวห้างเดินส้นส้นสูง กินอาหารร้านอาหารหรูๆอีกไหมครับ
เอาจริงๆคือไม่มีคือไม่มีเลยค่ะ
อืม
หนูมีความสุขกับการที่ได้อยู่แบบเนี้ยคือถามว่า บางครั้งอ่ะเราต้องกลับเข้าไปกรุงเทพอีกหรือต้องใช้อย่างเงี้ย
ครับ
เรารู้สึกว่าชีวิตเราเสียเวลาในแต่ละวันอ่ะ ไปกับการนั่งรถไปกับ สิ่งที่ เราต้องยอมรับว่าเราทำแล้วมันได้เงินเนาะ
อืม
แต่มันไม่ได้มีความสุขเหมือนอยู่มันไม่ได้สุขใจเหมือนอยู่ที่เนี่ย
อืม
อยู่ที่เนี่ยมันแตกต่างมากตั้งแต่หนูเริ่มกลับมาทำอ่ะหนูมีเพื่อนที่แบบในเฟซทักมา
ครับ
อยากทำเราแลกเปลี่ยนความรู้ สิ่งที่เรามีอ่ะหนูรู้สึกว่า มองเรื่องคุณค่าของการมีชีวิตเนาะ
ครับ
มันมากกว่าการที่หนูได้เงินในแต่ละวันอ่ะ
อืม
คือตัวเงินหนูได้น้อยลงแต่ คุณค่าของการเป็นคนหรือการทำเพื่อโลกใบนี้
อืม
มันต่างกันเยอะมาก
อืมโอ้โหแม่มีลูกดีมากเลย ฟังแล้วขนลุกแล้วปั้นเก้านี่คือ ชื่อสวนปั้นเลขเก้าไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือความหมายยังไงฮะ
คือเลขเก้าเป็นเลขแทนในหลวงรัชกาลที่เก้า
อ่าฮะ
ซึ่งยุ้ยพยายามคิดชื่อที่ อยากให้มี ของพระองค์ท่านเป็นอยู่ในพื้นที่ของเราเนาะ
อืม
แล้วก็ ปั้นเก้ามาจากบันไดเก้าขั้นที่พระองค์ท่านทรงสอนยุ้ยรู้สึกแบบ เนี่ยแหละคือแนวทางที่ยั่งยืนของชีวิตเราแล้วก็
อืม
ไม่อยากให้พระองค์ท่านเลือนหายไปจากใจของคนไทย
อืม ก็สวยงามนะฮะแต่ว่าเรามาเก็บภาพไว้ก่อนถ้ามาตอนสิบปีเราก็เห็นความสำเร็จของน้องยุ้ย ต้องมาเริ่มต้นตั้งแต่ตอนหน้าดำนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
หน้าดำแต่เปื้อนรอยยิ้มนะครับ จากสาวออฟฟิศเนาะใส่ส้นสูงเที่ยวห้าง ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะฮะ กลายเป็นชีวิตที่มีทรงคุณค่ามาก ทำตามศาสตร์พระราชา ตอนนี้ถ้าอยากจะบอกสำหรับคนที่ขุดใหม่ๆ จากประสบการณ์ของเราคิดว่าเขาควรจะ ระมัดระวังอะไร หรือควรจะเติมเต็มอะไร เผื่อเขาจะได้ลองถูกอย่างเดียวไม่ต้องลองผิดแบบเรา
หนูว่าเรื่องห่มฟาง
อ่า
เป็นสำหรับตัวเองนะคะ
ครับ
คือทุกคนจะมองว่ามันเป็นงบที่ลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
แต่ ถ้าเราเรียนมาศาสตร์พระราชา เราต้องเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช
อืม
มันมีความจำเป็นมาก
ครับ
แล้วจากการที่ห่มฟางไปแล้วเนี่ย เราดูต้นไม้แล้วก็ทดลอง ต้นที่ไม่มีฟางเนี่ยเฉามาก แล้วแบบ
ครับ
ขนาดต้นกล้วยเนี่ยเหมือนจะตายอ่ะ แม่ไปขุดดูอ่ะ ความที่ห่มฟางอ่ะ ความชื้นเนี่ยยังลึกได้เป็นศอก
อ๋อ
หนูก็ไม่ได้รดน้ำทุกวัน อันนี้ก็ประมาณแบบ สามสี่ วันครั้ง มันช่วงนี้มา
แล้วลดด้วยวิธีไหนเนี่ย
ตอนแรกใช้กระบวยค่ะ
อ๋อ
พอไม่ไหวพ่อก็เห็นใจ พ่อก็เลยซื้อเรือมารดน้ำให้
อ๋อ มีเรือติดเครื่อง
ใช่ใช่
มีเรือติดเครื่องรดน้ำ อืม
แต่ว่าก็ ก็ต้องอดทนนิดนึง เพราะว่ารอบพื้นที่เนี้ยถ้า
ครับ
ถ้าไปกลับรดน้ำสองรอบใช่ไหมคะก็ประมาณหกร้อยเมตร
ครับ อืม
ใช้เวลารดน้ำอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่า
ครับ แต่ถ้าเป็นกระบวยตักกระบวยรถก็คงใช้เวลานอนนานหน่อย
ค่ะ ใช่ แต่เราต้องเสียตังค์ไปฟิตเนสนะคะพี่
<laughs> ไม่ต้องไปฟิตเนสให้เสียเวลาเนาะ กล้ามขึ้นโดยไม่รู้ตัว <laughs> ตอนนี้แหละครับ โลกความเป็นจริงนะฮะ เราต้องมาดูตอนเริ่มต้นนะครับ และดูพัฒนาการของน้องยุ้ยไปเรื่อยๆเนาะ เราจะเก็บ พัฒนาการของทุกแปลงที่เรามาเริ่มต้นถ่าย จะเห็นว่าทฤษฎีโคกหนองนาโมเดลมันเป็นจริงได้แค่ไหน อ่า น้องยุ้ยมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่กำลังสนใจมาแนวนี้บ้างไหมครับ
ก็ เป็น ของของยุ้ยก็ทำทุกอย่างที่คิดว่า มันใช้ประโยชน์ได้จริง เรามีเผาถ่านไบโอชาจากเศษต้นไม้หรืออะไรเงี้ย พื้นที่ของเราอ่ะ ก็คือจากที่ทำไปแล้วอะค่ะ จะพูดว่าเราอ่ะ รักษาสิ่งแวดล้อมจากตัวเราเลยนะคะ
ครับ
มันแทบจะไม่มีอะไรที่แบบเหลือทิ้ง เหมือนกับตอนที่ยุ้ยอยู่กรุงเทพที่ทุกอย่างมันเป็นขยะ
อืม ครับ
อันเนี้ยเรารีไซเคิลทุกอย่างจากในพื้นที่เป็นปุ๋ย สร้างประโยชน์ให้โลกใบนี้ได้เลย
ครับ
ก็อยากเชิญชวนทุกคนค่ะ หันกลับมาทำเยอะๆ แล้ว ยุ้ยเชื่อว่ามันคือทางรอดแน่นอน เอ ไอ มันแทนเราไม่ได้อะ อันเนี้ย
<laughs> เออ ใช่ คุณแม่ล่ะครับ คุณแม่
อันของแม่ก็อยากจะฝากถึงพ่อกับแม่ที่ยังไม่ ให้ยังไม่ยอมให้ลูกทำทางนี้นะคะ
อืม
ว่าถ้าเราดูแล้วว่าลูกเขาตั้งใจจริงเนี่ย สนับสนุนเขาเถอะค่ะ
ครับ
นั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นทางรอดที่ทำให้เราอยู่ได้
อืม
คือตอนเนี้ยที่มองนะเพราะเราไปติดอยู่กับ วัตถุ
ครับ
ว่าทุกอย่างว่าเราต้องไปซื้อเขาต้องใช้ตัวเงิน
ครับ
แต่ถ้าเผื่อเราทำอันเนี้ยเราจะใช้ สิ่งของที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยในพื้นที่ของเราเนี่ยเราก็จะลดการใช้จ่ายลงไป
ครับ
ค่ะก็ขอฝากไว้ว่าขอให้พ่อกับแม่มองเขาอย่าง เข้าใจเขา
อือฮึ
แล้วก็ร่วมทำไปกับเขาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ
ครับ โอ้ดีมากเลยครับ
ค่ะ
ลืมถามไปว่าติดต่อยุ้ยก็ Facebook แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
เอา Facebook ยุ้ย
ค่ะ Facebook ยุ้ยก็หมูยุ้ยน่ารักค่ะ
เออ โอเคเดี๋ยวพี่จะขึ้นหน้าจอไว้ให้เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณยุ้ยแล้วก็คุณแม่มากนะครับเป็นกำลังใจให้ครับแม่ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน